ห่วย แซ่ แซ่ก็ยังว่า ห่วย หมาบ้านนี่จั่งใด๋สมาบ่ฮู้จักความแท้พี่น้อง ข้อยละว่ามันตื่นคนงาม จ้า คือว่าล่ะ หมาบ้านนี่มันบ่ได้แหนปิ้งไก่น้อยไม้ละ 5 บาท 10 บาท คือบ้านเฮา จั่งใด๋เห็นคนงามย่างมาจั่งใด๋ละหอนละว่าซั่น จ้า กราบสวัสดีงามๆ จ้า มื้อนี้สาวไทยไกลถิ่น ช่องที่บ่ค่อยจะมีสาระ หาสาระบ่ค่อยพ้อจ้า พามาเก็บผักป่า บ่รู้ว่าป่าผู้ใดล่ะจ้า ที่ว่าที่แน่ๆ บ่แม่นป่าข่อยดอก <laughs> เก็บผักป่ากับผลไม้ป่าจ้า พุ้นน่ะ บ่ได้เว้าเล่นเด้พี่น้อง ได้อีหลีเด้จ้ะผักป่า อันนี้ใบกระเทียมป่า หมากแอปเปิ้ลป่า บักนาวป่า บักองุ่นป่าก็มีพี่น้อง จ้า สำหรับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ สาวไทยไกลถิ่นกะกราบขอขอบพระคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามสาวไทยเด้อจ้า สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาอย่าเพิ่งตกใจเด้อจ้าว่าสาวไทยเป็นหยังคือบ่ทันได้ไปยามผู้ใด สาวไทยไปหาแน่นอนทุกคนจ้า คันข่อยได้ไปหาผู้ใดแล้ว บ่สันสาดไล่ข่อยบ่หนีเด้อจ้า ข่อยหน้ามึน คันได้ไปสิงเฮียนใดข่อยก็สิงอยู่หั่นจ้า มื้อนี้พามาเก็บของป่าจ้า เพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และก็กดกระดิ่งให้สาวไทยไกลถิ่นนำแหน่เด้อจ้า ช่องน้อยๆ ที่หาเนื้อหาสาระบ่ค่อยเจอจ้า แต่ว่าสาวไทยไกลถิ่นอยากจะมอบความสนุกสนานให้กับเพื่อนๆ ทุกๆ คน ชีวิตคนเฮามันสั้นเนาะจ้า นอนตื่นขึ้นยามมื้อเช้าหันใจจั่งค่อยว่าเจ้าของยังเนาะพี่น้อง ผู้ใดก็เลย บ่รู้ว่าสิอยู่ฮอดมื้อใด อย่าเอาแต่เรื่องเครียดเรื่องบ่สำบายใจมาใส่หัวเนาะจ้า จ้า คลิปนี้สาวไทยขอตัวไปก่อนเด้อจ้า เจ้าของป่าเพิ่นสิมาพ้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ